โปรแกรมการสร้างค่าพิกัดแบบสมมุตินะคะ โดยอ้างอิงจากจุดที่ 1 ของเส้น baseline นั่นเองค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าความยาวของเส้น baseline มาให้เราแล้วนะคะ ให้ดูที่ค่า DHD ค่ะ จะอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ 59 เซน6เมตรค่ะ ค่านี้ก็จะเป็นจุดตั้งกล้องของเรานะคะ โดยที่ค่า n นะคะ เปรียบเสมือนแนวราบนะคะ และค่า e นะคะ เปรียบเสมือนแนวดิ่งก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม POINT TO LINE ค่ะ โปรแกรมการสร้างค่าพิกัดแบบสมมุตินะคะ โดยอ้างอิงจากจุดที่ 1 ของเส้น baseline นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น GM-52 ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม POINT TO LINE นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่ม NO หมายเลข7ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ เลือกเข้าที่โปรแกรม F2 ค่ะ จากนั้นค่ะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ โปรแกรม POINT TO LINE นะคะ จะอยู่ที่ F2 ค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ ins.ht นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดค่ะ เราจะใส่กันอยู่ที่ 1.4 เท่าเดิมนะคะ จากนั้นค่ะกด enter ที่ F4 ค่ะ r.ht นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะเรายิงแบบ non prism นะคะ เราจะใส่กันที่0เมตรค่ะ จากนั้นค่ะกด enter ค่ะ ค่ะและให้เรานะคะทำการสร้างเส้น baseline ของเราก่อนนะคะ โดยการเล็งตัวกล้องค่ะไปยังจุดแรกของเรานะคะ จากนั้นค่ะให้กด mask เทียบ1ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะเด้งกลับมาให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราจะใช้ความสูงที่0เมตรเท่าเดิมค่ะ จากนั้นค่ะกด enter ค่ะ ค่ะและให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะไปยังจุดที่ 2 ของเราค่ะ เมื่อเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 2 แล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าความยาวของเส้น baseline มาให้เราแล้วนะคะ ให้ดูที่ค่า DHD ค่ะ จะอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ 59 เซน6เมตรค่ะ ส่วนค่า DVD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูจุดตั้งกล้องของเราค่ะ ให้กดที่ s.cof2 ค่ะ ค่านี้ก็จะเป็นจุดตั้งกล้องของเรานะคะ โดยที่ค่า n นะคะ เปรียบเสมือนแนวราบนะคะ และค่า e นะคะ เปรียบเสมือนแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำการดูค่าพิกัดในจุดแรกของเรากันค่ะ ให้เรานะคะกดที่ MEZ F1 ค่ะ และให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดแรกของเราค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดแรกของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด mask เทียบ1ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าพิกัดณจุดแรกมาให้เราแล้วนะคะ หากค่า NEZ เราเป็นบวกแบบนี้นะคะ แสดงว่านะคะจุดที่เราทำการรังวัดนะคะ อยู่ในแนวเส้นเดียวกันกับเส้น baseline นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันอีกหนึ่งจุดค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ของเราค่ะ เมื่อเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด match เทียบ 1 ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าพิกัดในจุดที่ 2 มาให้เราแล้วนะคะ หากค่า NEZ เราติดลบแบบนี้นะคะ แสดงว่าจุดที่เราทำการรังวัดอยู่นอกเส้น baseline นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม Point to Line ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะร้านจะตั้งในศูนย์การค้าสัมมกรเพชรรังสิตคลอง2นะคะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามนะคะ และยังสามารถ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะเนยจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ